ผมจะมาเปรียบเทียบระหว่างสองคันนี้ให้กันชัดๆเลยว่า เครื่องยนต์ตัวไหนจะดีกว่ากัน เนาะเพราะมีหลายคอมเมนต์เข้ามาถามนะครับว่า อ่า ผมจะเลือก ตัวไหนดีครับ ระหว่างเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ กับหนึ่งร้อยสิบ ไอ พอดีผมก็กำลังหาหาอยู่ว่าจะกำลังจะออกว่าจะออกตัวไหนดี อ่าก็ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับช่างเหลี่ยมเชียงรายนะครับ อ่าผม ก็จะมาพูดถึงเรื่อง เครื่องยนต์ ระหว่างเวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ สองพันยี่สิบเอ็ด กับเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ สองพันยี่สิบเอ็ด ผมจะมาเปรียบเทียบระหว่างสองคันนี้ให้กันชัดๆเลยว่า เครื่องยนต์ตัวไหนจะดีกว่ากัน เนาะเพราะมีหลายคอมเมนต์เข้ามาถามนะครับว่า อ่า ผมจะเลือก ตัวไหนดีครับ ระหว่างเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ กับหนึ่งร้อยสิบ ไอ พอดีผมก็กำลังหาหาอยู่ว่าจะกำลังจะออกว่าจะออกตัวไหนดีนะครับผมแนะนำเลยนะครับ ถ้าเป็นผมผมขอหนึ่งร้อยยี่สิบห้าดีกว่า นะครับเพราะหนึ่งร้อยสิบ ไอ ปัญหา ยังยังมีปัญหา มาแต่ละคันมันก็จะไม่มีเป็นเฉพาะบางคันนะครับมันก็ไม่จำเป็นไม่ใช่ว่าจะเป็นทุกคันนะครับสำหรับเวฟหนึ่งร้อยสิบ ไอ สำหรับตัวนี้นะ ตัวนี้จะเป็นตัวรองท็อปนะครับ อ่าตัวนี้จะเป็นตัวอ่าตัวรองท็อปแต่ถ้าตัวท็อปจะเป็นล้อแม็กนะครับ ส่วนเวฟหนึ่งร้อย ยี่สิบห้าจะมีอยู่สองตัวนะครับจะมีตัว ซี่ลวดกับล้อแม็กนะครับก็คือตัวท็อปกับตัวธรรมดา นะครับ สำหรับราคานะครับ อันนี้ในสำหรับในโคราชนะครับสำหรับทรงเกษตรยนต์นะครับ ราคาของเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้าล้อแม็กเงินสดอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพัน นะครับ ส่วน เวฟหนึ่งร้อยสิบ ไอ ตัวนี้นะครับ สี่หมื่นห้าพัน นะครับ ตัวนี้เลยนะครับตัวนี้นะยังไม่ใช่ตัวท็อปนะครับแต่ถ้าตัวท็อปล้อแม็กจะอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน นะครับในโคราชนะครับยังไม่รวม ประกันรถหายยังไม่รวม ภาษีนะครับพรบนะครับยังยังไม่รวมนะครับ อ่ะ นี่คือราคาตัวรถนะครับ ถ้าเป็นล้อแม็กตัวท็อปจะอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน นะครับถ้าเป็นตัวรองท็อปอยู่ สี่หมื่นห้าพัน นะครับต่างกันแค่ สี่พัน นะครับ อ้าว ส่วนสำหรับเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ของหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ เครื่องยนต์หนึ่งร้อยยี่สิบห้าก็ยังจะเป็นบล็อกเดิมอยู่ นะครับ จะเป็นบล็อกเดิมอยู่นะครับ ส่วน หนึ่งร้อยสิบ ไอ เนี่ยตัวใหม่ ที่มันมีปัญหาเนี่ยคือหนึ่งอาจจะเป็นเพราะ ช่วงชักยาวขึ้นลูกสูบเล็กลง นะครับแล้วก็เป็นระบบของเครื่องยนต์ใหม่ อาจจะมีปัญหานะครับตรงนี้ แต่ถ้า ลูกค้าหรือคนที่คอมเมนต์เข้ามาสอบถาม ถามผมว่าผมจะเลือกตัวไหนดี ระหว่างเวฟร้อย ยี่สิบห้ากับเวฟร้อยสิบ ผมแนะนำ นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้า มันก็แล้วแต่คนชอบนะครับแล้วแต่คนจะชอบนะครับแล้วแต่คนชอบว่าจะชอบรุ่นไหนนะครับบางคนก็ชอบเวฟร้อยสิบ ไอ บางคนก็ชอบเวฟร้อยยี่สิบห้า ไอ นะครับ เอาสำหรับเอาที่เราใจรักดีกว่านะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาเกี่ยวกับระบบเครื่องยนต์อยู่ในประกันเนี่ยก็เข้าศูนย์เลยนะครับ เข้าศูนย์นะครับ เพราะ Honda เขา รับประกันอยู่แล้วนะครับสำหรับเข้าศูนย์ไหนแล้วช่างที่บอกว่ามันปกติปกตินะครับ มันไม่ใช่นะครับช่าง ให้สมกับเป็นช่างของ Honda หน่อยนะครับ ทำให้ลูกค้าเถอะครับลูกค้าเขาซื้อนะครับไม่ได้ขอฟรีนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับมันไม่ใช่ปกติแต่มันปกติก็จริงปกติที่ว่าอ๋อมันดังเป็นปกติเออเนี่ยปกติแต่ว่าเสียงมันดังเงี้ยมันไม่ปกตินะครับแก้ไขให้ลูกค้าเถอะครับเนาะ เดี๋ยว ลูกค้าจะเสียความรู้สึกนะครับ อันนี้ผมแนะนำนะครับผมแค่ขอคำแนะนำผมแค่บอกคำแนะนำเฉยๆนะครับแล้วบางคนก็ถามว่า ฟิน ยามาฮ่าฟิน กับเวฟร้อยสิบไอตัวเนี้ย เลือกตัวไหนถึงแม้ผมอยู่ Honda ก็จริงผมแนะนำเลยฟิน เนาะ แต่ถ้าจะให้ถามว่าฟินกับร้อยยี่สิบห้า ตัวไหนผมก็ร้อยยี่สิบห้าละครับ เวฟร้อยยี่สิบห้าละครับ เนาะ พูดถ้าพูดถึงตามหลักนะ ถ้าถ้าเปรียบเทียบระหว่างเวฟร้อยสิบ ไอ กับ Yamaha Finn ผมก็แนะนำ Yamaha Finn อยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าเวฟร้อยสิบ ไอ กับร้อยยี่สิบห้าผมก็จะแนะนำร้อยยี่สิบห้าแต่ถ้าเกิดว่า ถามว่าฟินกับร้อยยี่สิบห้าเอาตัวไหนผมก็ ต้องบอกว่าร้อยยี่สิบห้าอยู่แล้วเพราะร้อยยี่สิบห้าตัวนี้เครื่องยนต์ ไม่มีปัญหาเหมือนกับตัวใหม่เวฟร้อยสิบ ไอ ตัวใหม่นะ นะครับ อันนี้ผมมาเปรียบเทียบนะครับเปรียบเทียบกันเลยว่าระหว่าง เครื่องยนต์สองตัวนี้ อันไหนจะดีนะครับ อันไหนจะดีกว่ากันนะครับ ก็ผมก็บอกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ดีกว่านะครับ เพราะเครื่องยนต์เวฟหนึ่งร้อยสิบ ไอ ก็ยังเป็นเครื่องบล็อกใหม่ มันเป็นเครื่องบล็อกใหม่อยู่ ก็คือลูกสูบ สี่สิบเจ็ด มิล ช่วงชัก หกสิบเอ็ดจุดห้า นะครับ ส่วน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ก็ยังเป็นช่วงชักเดิม อ่า ห้าสิบเจ็ดจุดเก้า นะครับ แล้วก็ลูกสูบอยู่ที่ ห้าสิบสองจุดสี่ นะครับ ก็ก็ถามว่าเครื่องยนต์ตัวนี้ จะแน่นกว่านะครับ จะแน่นกว่าเวฟหนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับ ก็ใครมีอะไรอยากสอบถามนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วก็ใครอยากจะถามเรื่องเกี่ยวกับ ปัญหาเรื่องรถผมก็จะพยายามตอบให้ทุกคลิปนะครับ แล้วก็สำหรับคลิปที่ผมลงไปแล้วก็มีคอมเมนต์เข้ามาที่ผมยังไม่ได้ตอบหลาย ๆ เดือนนะผมบางทีผมอาจจะไม่เห็นนะครับ ผมไม่เห็นนะครับก็ผมก็จะพยายามจะไปตอบให้ได้แต่แต่แต่ก็ไม่รู้ว่าลูกค้าอาจจะเอาไปทำจนได้แล้วแหละ ผมก็ไม่รู้นะครับ ก็ผมก็จะพยายามตอบ ผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะเปรียบเทียบระหว่างสองตัวเนี้ยรุ่นเนี้ย อันไหนดีกว่ากัน ระหว่างเวฟร้อยสิบห้าเวฟเวฟเวฟร้อยสิบกับร้อยยี่สิบห้าไอนะครับ ตัวไหนดีกว่านะครับ ผม นั่งยันยืนยันนอนยันเลยนะครับ ก็ ร้อยยี่สิบห้าดีกว่านะครับ อ่ะนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมช่างเหลี่ยมเชียงรายนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ให้กับผมด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ